สวัสดีครับ ประทีปชวนหิว อันนี้คือรายการ YouTube ครับผม ผมเพิ่งเริ่ม แต่ขอโทษทีอาหารของผม จากเยาวราชครับผมก๋วยเตี๋ยวมีจากร้านพูนศิลป์ครับผมก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้าเดิมที่ผมลืมมันไม่ได้ผมขนมจีบหัวเส้งหงขึ้นราคาแล้วร้อยแปดสิบบาทสิบสองลูก เป็ดลมควันครับ เป็ดลมควัน เป็ดลมควันครับ อร่อยมากข้าวต้มอาทอมเฮ้ยปลาตะเพียนนี่มันไม่ได้ปลาพันปลาตะเพียนต้มเค็มนะ มันเป็นปลาตะเพียนสูตรโบราณครับหนึ่งร้อยบาท ตามด้วยผัดปูเหมือนเดิม ลืมไม่ลงแต่ว่าสำคัญตรงนี้ แตงกวาพริกสด ต้นหอม วันนี้มีกะหรี่เนื้อสุดๆ หมูสามชั้น ลมควันครับ ขนมหวาน ยี่สิบบาทเป็นพักครับผม ที่สำคัญ กับแก้ม กับแก้มครับ กับแก้ม กับแก้มครับ กับแก้มครับผม โทษนะครับ ตามด้วย เบียร์สิงห์เมืองไทยของเรา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ ประทีปชวนหิว ประทีปชวนหิวครับ สูตรของผมต้องมีชวาบหน่อยหนึ่ง หลังจากดื่มเบียร์เข้าไปแล้ว ชวาบโซดามะนาว ประทีปชวนหิว จะทำรายการอาหาร ที่น่าทานอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ